สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่องแอดทรนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตร3ตัวบน นะครับตรงๆนะเป็นสูตรใหม่นะครับลงให้งวดแรก นะครับ สูตร3ตัวบนตรงนะจับคู่ชุดในแต่ละงวดได้2คู่ชุดแบบนี้ นะครับอันนี้ก็คือผลออกอันนี้สูตรนะครับ สูตรนี้หลักร้อยบนนี้ข้างบนเนี่ยตัวเดียวนะหลัก10บนอยู่ตรงกลางนี้ นะครับ2ตัวมา1ตัวหลักหน่วยบน ท้ายเพื่อนนะฮะก็คือตัวเดียวนะหลักร้อยบนตัวเดียวกับหลักหน่วยบนตัวเดียวฮะแต่หลัก10บนนี้2ตัวมา1ตัว จับคู่ได้2คู่ชุดแบบนี้นะครับในแต่ละงวดสูตรนี้คิดคำนวณลงให้เป็นงวดแรกสมาชิกท่านไหนชอบก็ค่อยพิจารณา นะครับตามสูตรไปนะฮะถ้าไม่ชอบก็มองผ่านได้นะครับผมมีวิธีทำช่วงท้ายให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิมนะฉะนั้นก็ฝากด้วยก็แล้วกันนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอดทรนักคำนวณด้วยนะเพื่อที่ผมจะได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไป นะครับอ่ะ ก็มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนฮะ ทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นให้สมาชิกนะครับแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองถูกผิดก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับถ้าสูตรมันหลุดก็กราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ทำตามสูตรเท่านั้นนะครับ งวดแรกนะครับสูตร นะครับหลักร้อยบนตัวเดียวได้เลข4ฮะ หลัก10บน2ตัวมา1ตัวได้7กับ8หน่วยบนตัวเดียว1ฮะ จับคู่ได้2คู่ชุดฮะได้4 7 1กับ4 8 1นะครับพอดอก4 8 1นะครับก็148หน่วย1แล้วก็เข้าที่ชุดที่2นะครับ ที่3ตัวบน ถูกเป็นงวดที่1นะครับ งวดที่2ฮะสูตร3ตัวบนตรง2ชุดนะครับหลักร้อยบนตัวเดียวได้เลข5หลัก10บน2ตัวมา1ตัวได้5ได้9กับ0หน่วยบนตัวเดียวได้เลข8นะจับคู่ได้2คู่ชุดฮะ598กับ508ผลออก598นะครับ ร้อยบน5 10บน9นะครับ หน่วยบน8ชุดแรกฮะ 3ตัวบนตรง คิดคำนวณลงให้งวดแรก ชอบจัดขัดผ่านนะครับ งวดที่3นะสูตร3ตัวบนตรง2ชุดนะ งวดที่3สูตรร้อยเลข1ฮะ10บน ได้0กับ1นะครับหน่วยบนได้เลข6นะจับคู่ชุดนะได้2คู่ชุดนะ ได้106กับ116นะก็ออก116นะครับ ร้อยบนมาที่เลข1 10บนมาที่เลข1หน่วยบนมาที่เลข6ครับ เข้าชุดที่2ฮะ ถูกเป็นงวดที่3งวดที่4ฮะสูตร หลักร้อยบนตัวเดียวได้เลข6 10บน2ตัวมา1ตัวได้8กับ9หลักหน่วยบนตัวเดียวได้เลข0จับคู่ได้2คู่ชุดฮะ ได้680กับ690พอดอก ใช่ไหมฮะสมาชิก697มาจากไหนวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยว ผมดู ผมเขียนผิดหรือเปล่า ผมว่าเขียนมันน่าจะเขียนผิดนะ โทษทีนะสมาชิกนะแป๊บหนึ่งครับ 690นะครับมันออก690อ้าวเรา097มายังไงวันนี้เขียนยังไง ตัวเทีย690นะสมาชิกนะ ผมก็นึกว่าผมคำนวณสูตรเขียนอันนี้690นะอันนี้เลข0เขียนทับไปเลย นะครับโอ้ตาย ไม่ได้ดูตาม้าตาเรือเลย สักแต่เขียน โทษทีนะสมาชิกนะ <laughs> ตามนี้แหละ ครับ นะครับก็ได้680กับ690มันออก690นะครับก็ หลัก ร้อยบนนะครับ มาที่เลข6 10บนมาที่เลข9ครับ หน่วยบนมาที่เลข0ก็เข้าชุดที่2ฮะ690 ถูกเป็นงวดที่4นะครับ เอางวดที่5งวดที่ผ่านมานะก็แจ้งสมาชิกเพิ่งเข้ามารับชมนะแล้วก็ทาง หน้าเพจไอ้ตำราพลแฟนเพจด้วยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้ผมจะนำไปลงหน้าเพจผมด้วยนะครับ สูตรนี้นะครับ สูตรนี้ผมลงให้ นะครับสูตรนี้ผมลงให้เป็นงวดแรกนะสมาชิกนะลงให้เป็นงวดแรก เป็นสูตรใหม่นั่นเองสมาชิกถ้าชอบค่อยนำไปใช้ถ้าไม่ชอบมองผ่านนะครับคำนวณลงสดๆร้อนๆเลย นะครับงวดที่ผ่านมาสูตร100เลข5 10บน8กับ9หน่วยบน3ตัวเดียวพอออกจับคู่ได้583กับ593พอออก593เป็นสูตรใหม่นะครับงวดที่ผ่านมาไม่มีนะครับถ้า ไปตามงวดที่ผ่านมาสูตรนี้ไม่มีนะครับ ผมทำลงให้เป็นงวดแรกนะครับมันจะมีได้ยังไงมันก็ต้องมีงวดนี้เป็นงวดแรก <laughs> นะเป็นสูตรใหม่นะเป็นสูตรใหม่ชอบค่อยจัด ขัดมองผ่านนะครับถูกงวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนเอาไปดูกันนะสมาชิกนะไปดูกันตามนี้เลยหลักร้อยบน หลักร้อยบนก็จะเป็นสูตรเก่านะครับในช่องนี้แหละผมลงไปให้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ <coughs> ร้อยบนนะครับ วิธีทำร้อยบนนะครับก็ตามนี้เลยนะครับผมจะไม่บอกตำแหน่ง นะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปผมจะบวกเป็นตัวเลขเลยแต่ตำแหน่งเนี้ยตามที่ผมติ๊กไว้เลยนะสมาชิกนะก็จะถูก ที่แดงๆนี้ตัวเลขแดงๆนี่คือตัวเลขคงที่นะครับในแต่ละหลักนะครับ มาบวกกันดูฮะสูตรหลักร้อยนะครับ0บวก5นะครับลงท้ายเลข5 5บวก3ลงท้ายเลข8 8บวก4ลงท้ายเลข2 2บวก8คงที่ลงท้ายด้วยเลข0ฮะหลักร้อยบนตัวเดียวได้เลข0ฮะ มาดูหลัก10บนนะครับ3บวก3ลงท้ายเลข6 6บวก2ลงท้ายเลข8 8บวก2ลงท้ายเลข0 0บวก4ก็ได้4 4บวก2คงที่ ลงท้ายเลข6ก็ตำแหน่งแรก6บวกเพิ่มไป1แต้มได้เลข7หลัก10บนได้6กับ7ฮะ เอามาดูหลักหน่วยบนนะครับ0บวก0ได้0บวก0ได้0บวก0ได้0 0บวก3ได้3 3บวก4ลงท้ายเลข7 7บวก7ลงท้ายเลข4 4บวก7คงที่นะครับลงท้ายเลข1ตามนี้เลยนะครับ100 0 100นี้จะเป็นสูตรเก่า10กับหน่วยนี้จะเป็นสูตรใหม่นะครับ100 0 10 6กับ7หน่วย1นะครับไปจับคู่ฮะ <coughs> ร้อยบนสูตรเก่านะครับได้เลข0นะครับ10บนสูตรใหม่นะครับได้6กับ7หน่วยบนสูตรใหม่เหมือนกันได้เลข1นะครับ <coughs> ตามนี้เลย นะครับ จับคู่ฮะ0 6 1 0 7 1อ่ะตามนี้เลย2ชุดนะชอบ ใครชอบนะครับเอาที่ว่าถามใจตัวเองว่า ชอบ ค่อยจัดนะ ถ้าไม่ชอบมองผ่านงวดประจำวันที่16ลงจริงให้งวดแรก 16/6/67 รอลุ้นกัน2ชุดนี้061กับ06 071นะครับชอบจัดขัดผ่านขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับขอบคุณครับ